เบิ่งพี่น้องเอ้ย หมากพริก เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้องเอ้ย หมากพริกนั่น คนเก็บหมากพริก <laughs> หมากพริกมันงามหลาย เหลียวบ่เห็นฮอดคน เบิ่งเอา <laughs> งาม อันนี้ก็มะเขือ นี่มะเขือ มะเขือวางนี่มะเขือ นี่มะเขือก็ โอ้ย เพียงคอพุ้น ทางพุ้นมะเขือยาวอันนั้น พุ้น ทางพุ้นมะเขือยาว เบิ่งบักพริกนี่ ป่าบักพริก เบิ่งคนเก็บด้วย เบิ่งคนเก็บ คนเก็บบักพริกนี่ก็จนเหลียวบ่เห็น มันงามหลาย บักพริกก็ได้ พุ้นน่ะ เบิ่ง เบิ่งมันงามหลาย เบิ่งดู พริกก็ได้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งเอา พุ้น มีแต่ป่าบักพริกนั่นแหละนี่ วางนี่หั่น หั่นน่ะ คนขายก็มู่มู่มู่ไม้อยู่หั่น โอ้ คนเก็บบ่แม่นคนขาย <laughs> คนเก็บกัน คนเก็บเว้ย <laughs> โอ้ย เบิ่งดูเด้อ คนเก็บ เห็นแต่หัว <laughs> โอ้ยเนาะ งามแท้งามว่า โอ้ เอ้ย งามอีหลี เอ้า เป็นอีหยัง งามแท้งามว่า พุ้นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งคักแน่บาดนี้ เอ้า โอ้ย เป็นอีหยังบาดคือ ฮะ พุ้นน่ะ งามคักอีหลี